ไปส้มบ้านเด็กๆ3คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเป็นฝากเงิน 1,000 มาให้พาเด็กน้อยไปซื้อของอยู่ CJ เดี๋ยวสิมา เบิ่งว่าเด็กน้อยอยู่บ้านหรือบ่เนาะเห็นเงียบๆเห็นแต่ยายนั่งอยู่ เห็นแต่ยายนั่งอยู่เดี๋ยวสิมาถามว่าเด็กน้อยไปไสกันเบิด รถก็เยอะๆพี่น้อง สามคนไปใส่ประตู
นะ
สามคนไปใส่
ไปกับแม่มันไปงานแต่งงานนี่
ไปกับแม่ไปงานแต่งงาน บ่ได้สิมามื้อแลงมาบ่
มา
อ๋อ
หรือตอนแรกจะไป ไหมเหรอ
ฮะ สิชวนไปเที่ยว CJ
โอ้
<laughs> มีแต่ยายอยู่บ้านเนาะเด็กน้อยไปเที่ยวโตเต้ก็ไปบ่
เออ ฮะ
โตเต้ก็ไปบ่
หนูตีไปกับตามันไอ้ปูมัน
อ๋อโตเต้ไปกับตา
เออ
อ๋อแม่มาบ่เนี่ย
ทอดไก่ติงไปสองคน เออ
มื้อแรกก็อยู่บ่
แรงหนูเบาไม่รู้ไป
บ่
แต่งงานบ้านนี้บ้านยิงบินอะไรเนี่ย
อ๋อ แม่บ่ได้กลับบ่บ่ได้กลับบ่มื้อแลง
แรงคงกลับมาปั๊มเปล่า กลับมาก็จะไปอีกก็เปล่าไม่รู้
บ่อยู่เด็กน้อย3คนบ่อยู่เดี๋ยวมื้อแลงมาใหม่ โอ้โตเตสู้หมู่บ้านแล้วไปส่วนหมู่ก้อนก็ไปส่วน
เหรอ
โอ้ยว่า โอ้ยบ่วางบ่วางว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมื้อแลงมาส่วนใหม่
มื้อนี้มันก็ขี่จักรยานไปฮะ
ว่า
เออไอ้โตก็น่ะ
เพราะว่า
ขี่ไปมันว่าไปดูนาฬิกาอะไรของมันก็ไม่รู้
มีแต่ยายอยู่บ้านเดี๋ยวกลับก่อน
เออเออ
ว่าแล้วเห็นเงียบๆว่าต้องบ่อยู่แน่นอน
เออไปกับแม่เขา
พาเด็กโตเตมาซื้อของพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีทางจังหวัดระยองเพิ่นฝากเงินมาให้โตเต เพิ่นฝากเงิน 1,000 บาทเนาะมาให้โตเตเพิ่นบอกว่าให้พามาซื้อของอยู่ CJ นี่แล้วว่าเราก็ได้พาเพิ่นมาซื้อแล้วเนาะ ว่าเขาจะใส่เงินไปหลายปานใด โอ้ มันจะ น้องเขาจะบ่ค่อยฮู้เรื่องเด้อ แล้วแต่น่ะก็คือจังซั่นแหละไปนั่นไปนี่อยู่แล้วแต่อารมณ์ของเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษน่ะนะ ต้องเข้าใจ <laughs> แล้วเขาก็เว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องดอก มันจะ แล้วแต่อารมณ์ของเขา คนที่อยู่นำต้องเข้าใจคืออย่างที่เห็นเนี่ยนะ เอาสิ่งที่หนูจะเอา โตเต๋ ไม่ต้องไปยุ่งไปเอาฝั่งอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งฝั่งนั้น เห็นแล้วจะประมาณไหนละ นี่ขนมเรื่องอะไรขนม
ขนมเต็ม
เขาจะบอกว่าเขาจะอะไรอย่างเนาะ
นี่มันเล็ก
ต้องรีบเลือกมีเวลาไม่เยอะ
หนูเลือกขนมมาแล้วนะ
ตังหนูมีเท่าไหร่
นี่ไงขนมมานะ
นั่นแหละเอาใส่ตะกร้า
มี16 บาทเดี๋ยวก่อนนะ
เขาจะคอยบอกเนาะเพราะว่าน้องเขาบ่ฮู้เรื่องนะ ของที่ซื้อก็อยากให้ซื้อแบบ ที่มันพอดีพอดีนะมันเยอะเกินไปกะ มันฟุ่มเฟือยไปสำหรับเงินที่เหลือคิดว่า เงินที่เหลือจากการที่พาน้องมาซื้อเนี่ยบ่าวลาวว่าจะเอาให้ยายเนาะจะได้ซื้อกับข้าวแต่ละมื้อสู่หลานๆกิน และอีกสองคนบ่ได้มาเนาะเพราะว่าแม่เข้ามาวันนี้เขาได้แม่เขาได้พาไปนำสองคน น้อง ตอดกับน้องเต็งน้องบ่ได้มาเนาะจะมีแต่โตเตะ เงินที่เหลือจากการซื้อของพาน้องมาซื้อของเนี่ยบ่าวลาวก็จะเอาไปให้ยายเนาะไปซื้อกับข้าวเนาะ จะบ่ได้ให้น้องเพราะว่าน้องบ่ฮู้จักความ เขาจะคอยบอกเนาะเพราะว่าน้องหยิบไปทัวร์บ่ค่อยฮู้เรื่อง ปากกาที่จะเอาตอนนั้นเนี่ยที่ว่า
เจอแล้ว
นั่นแหละ ถ้าจะเอาหยิบใส่อันนั้นเลย
ตังค์ไม่พอ
ไม่พอก็หยิบใส่นั้นเลยวันนี้พิเศษ ไปรีบเลือกเอาห้ามเดินไปทั่ว เดินไปส่งโน้นโน้นเดินไปแถวนั้นแถวที่จะเอาของ ไหนโตเตที่ว่ามีแว่นตาดำโตเต แว่นตาดำอยู่ไหน
นั่นแว่นตาดำที่เขียนว่าแว่นตา
ไหน นี่เหรอ
ใช่
ไม่มีเลย
โอ้เขาขายตุ๊กตา
มันไม่มี ไป เดินไปโน่นไปฝั่งขนม โอ้ยมันไม่ใช่อันนี้มันของผู้หญิง มันจะมามีเพลงนะพี่น้องมันจะมาตีลิขสิทธิ์สำหรับเนี่ย เดินช้าๆ ไปเลือกตรงขนม
จะไปที่
ไปเลือกตรงขนมนะ
เจอ
อะไรนะ เออนั่นแหละหยิบใส่
ขาไก่
เวลา
โอ้อันนี้แช่แข็งไว้
นั่นแหละหยิบใส่ เอาขนมอะไรบ้าง
เอา
เลือกเอาขนม
เหลือแค่อันสุดท้าย
เอานี้ด้วย
คือหนูไม่ชอบกินอันนั้น
ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา อันไหนที่หนูชอบเลือกเอา
หนูชอบกินทานตะวัน
โอ้ยมันไม่ใช่หรอก คุณอย่ามาโกหก
ครูเขาแจกทานตะวันให้เด็กๆหนูก็เลยกิน นี่หนูชอบกินอันนี้มากที่สุด
ไม่ใช่
หนูเคยกินนมช็อกโกแลต
งั้นเอาไป
โอ้
เอาใส่ แค่วันนี้วันเดียวนะ อันนั้นเดินไปฝั่งโน้น
วันนี้ หนูเคยกินแล้วนะ
อันนี้ของพี่
อันนี้หนูเคยกินแล้ว
อะไร ไม่เอาหรอก
แต่ก่อนนะหนูเคยกินอันนี้ตอนเด็กๆ
ตอนนี้ตลาดนัดเยอะแยะไม่เอาหรอกไปเอาอย่างอื่น
โอ้เจอแล้ว ไส้กรอก15 บาท แต่
น้อยน้อย ของอันนี้มันแพงของตลาดนัดถูกกว่า เอาน้ำอะไร เอสนั่นเหรอ เอสไม่อร่อยเป๊ปซี่อร่อยกว่า
อ่า แล้วไส้แตก
นั่นไงเป๊ปซี่ไม่ต้องกินหรอกมันค่ำแล้วไม่ต้องกินหรอกพวกเนี้ย กินอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์ดีกว่า
คิดออกแล้ว
เอาเดินมาฝั่งนี้แหละ เอา ไม่ต้อง หรอก <laughs> อ่ะโอเค
อู้
ดูทางหน่อยสิขอโทษ
นี่ไงมาม่า
มาม่าเกาหลีไหม
มาม่าเกาหลี
ไม่อันนั้นเหรอมาม่าเกาหลีพริกนั่นนะพริกนะไม่ของเกาหลีเหรอ
อันนี้มีพริกอยู่
เอาแบบนี้ต๊อดเอ้ยไม่ใช่โตเตะ อ่ะ
ไม่ หนูมีแล้วที่บ้านมีแล้ว มีคนเอามาให้
นุ แล้วไหนที่ไม่มีอยู่ตรงนี้
อันที่ไม่มีก็คือเนี่ย
โอ้ยอันนั้นมันกินได้แค่คนเดียว หนูจะกินเหรอโจ๊กหนูไม่กินหรอกอย่ามาโกหก เขาจะบอกคอยหูนางเราพี่น้องแล้วแต่เขาคิดจังคิดจะเว่าจังไรเขาก็เว่า ต้อง
พี่บอลลูกอมที่หนูชอบกินมากที่สุด อ่ะลูกอม
มีแล้วของอะไรที่จะเอาพวก ปากกาอะไรไม่เอา
หนูจะเอาอมที่นี้ แต่ไม่เอามัน
หมอปากกาอะไรที่จะเอาที่หนูจะเอาปากกานะ
อ๋อจำได้แล้วปากกา
โอ้ย ต้องรีบเอาโตเต๋เขาจะปิดร้านแล้ว
โอเคครับ
อันไหนที่จะเอาหยิบเอาเลย
ปากกาลบได้ ปากกาลบได้ที่มี
ก็คือต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ฝากเงินมาให้เนาะ ตอนในลงคลิปไปนั้นนะเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ซื้อเพิ่น พี่ทวีเนาะทวี
ปากกาลบได้ไม่มีอ่ะนี่
คังเจริญจิต ทวีคังเจริญจิตนะต้องขอขอบคุณมากๆเนาะที่ฝากเงินมาให้น้องเนาะ สำหรับ เงินที่เหลือจากนี่ก็ที่เหลือในวันหน้าก็จะให้ยายเป็นยายน้องเนาะจะได้ซื้อกับข้าวให้น้อง ให้น้องๆในครัวเรือนน่ะได้ไว้กินเนาะ เพราะว่าถ้าให้น้องเนี่ยก็ใส่บ่ฮู้เรื่องว่ามีเท่าใดก็ใส่เบิดมื้อเดียว เพราะน้องบ่ฮู้จักเนาะและอีกอย่างถ้าให้น้องคนเดียวก็ได้กินแค่คนเดียวคนอื่นในครัวเรือนก็บ่ได้กินนำเนาะอันนี้ก็จะให้ยายเนาะไว้ซื้อ กับข้าว ไว้สู่คนในครัวเรือนกินนั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะ
กบเหลาที่หนูอยากได้เลย
อยากได้ได้หยิบเอา
เนี่ยกบเหลา
วันนี้พิเศษแค่วันเดียว มันเท่าไหร่นะ โอ้ my god 49ที่ไหน99ใช่ไหม
49 ใช่
นี่99 บาทเนาะ
ใช่99
เครื่องเหลาดินสอเครื่องเหลาดินสอ S อันนี้ L อันนี้ S หรือ L วะ
S อันนี้ S
พอ49 บาทอ่ะ
ครบหมดแล้ว
ไปเลือกเอาขนมไปเลือกเอาขนมเพิ่มอีก
โอเค
พวกนมเป็นแพ็คไม่เอาเหรอโตเตะ โตเตะไม่เอาก็ต้องให้คนอื่นกินด้วยนะไม่ใช่ว่า หนูไม่เอาแล้ว หนูไม่กินแล้วหนูก็จะไม่เอา ต้องให้คนอื่นอยู่บ้านต๊อดเต็งเขาก็ต้องกินเหมือนกัน
ไอตอนไอ้เต็งมันไม่อยู่
มันไม่อยู่พรุ่งนี้มันก็ต้องมา
พรุ่งนี้มันไม่มา มันมาวันจันทร์
ก็นั่นแหละก็ต้อง เอาไว้ให้เขากิน ไม่ใช่ว่าหนูไม่กินแล้วคนอื่นก็ไม่กิน
พอแค่นี้ครบหมดแล้ว
เอาอีก
เฟรนช์ฟราย
แล้วเอาไปวันก่อนใครทอดให้
วันก่อนหนูทอดเอง หมดไม่ออก
49 บาท มันไม่ใช่49 บาทนั่นน่ะโตเตะ
นี่
แล้วมีซอสกินด้วยไหม
ไม่รู้
ซอสมีหรือเปล่า
โอเคครบหมด
ซอสมีหรือยัง ยังไม่ครบ ซอสผมมีหรือยัง
ยัง
ยังก็ไปซื้อเนี่ยตรงนี้เนี่ย ซอสมะเขือเทศในซอยนี้
ตอนนี้เหรอ
นี่ซอสมะเขือเทศนั่นแหละหยิบมาเลย นี่
อันนี้ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศอันนี้มันซอสพริกมะเขือ
ซอสมะเขือเทศนี่เห็นไหมเนี่ย หรือหนูจะเอาซอสพริก ซอสมะเขือเทศเนี่ยนะที่เขาจิ้ม หยิบเลย อ่ะหยิบออกมา
อ๋อครบหมดแล้ว
มาม่าเอาอะไรเพิ่มอีกไหมมาม่า หยิบมาเลยวันนี้แค่วันเดียว พิเศษ
พี่บอลหยิบให้หน่อย
อันไหน มา 13 บาท
วันนี้
อ่ะ นี่นะพี่น้อง
โอเคครบหมด
เดินไปโน่นอีกเดินไปโน่นอีก
โอ้น้ำไม่ได้ซื้อมากิน
ไม่เอาไม่เอามันค่ำแล้วไม่เอา เอาไปหนูก็กินหมดอยู่ดีเนี่ยหนูไม่รู้จักเก็บไว้ไง
หนูเก็บไว้
ไม่เชื่อ
แต่หนูเก็บไว้อย่างนี้
มีเท่าไหร่หนูก็กินหมดแค่วันเดียวนั่นแหละเพราะหนูไม่รู้จักเก็บ น้องเขาบูหูน้องแล้วเขาจะมีอะไรก็กินอะไรกินถิ่มกินทุมจังเสียหน้ากะ ถือว่าพอน้องบ่เคยหูจะคั่วมันโอ้ย
มัน29 บาท
อันไหนตรงนี้ที่จะเอาบ้างพวกอุปโตเตะ
อุปกรณ์เหรอ
อยู่ป.ไหนแล้ว
ป.6
อยู่ป.6 นะ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เขาบอกเขาหูดังเนาะพี่น้องเขาเวลาเรียนเขาก็ย่างไหลทุกห้องเขาไหลทุกห้อง เพียงแต่ว่าขอแต่ละเรียนนะเนาะเพราะว่า ครูก็เอาบ่อยู่กันเพราะเขาเว้าบ่ฮู้เรื่อง เขาโรงเรียนก็ อยากเรียนก็เรียนอยากย่างไปห้องใดก็ไปเนาะ นี่แหละแต่ ถ้าเว้าเรื่องจะเรียนคือคนปกติอะก็จะอยู่ป.6 แต่ว่ามันบ่ปกติดอกพี่น้อง
ดินสอ 2B
นั่นแหละหยิบมาเลย เอาอะไรเพิ่มอีก
แค่นี้
สมุดมีหรือยัง
สมุดยัง แต่กระดาษ A4 หนูยังไม่มี เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องใช้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้
เหลืออะไรอีก โอ้น้องหักไม้บรรทัดออกไปแล้ว จำได้เลยหมด ครบหมดแล้วพี่พร
ขนมครบหรือยังขนม
ขนมครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วก็ไปจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ตรงนี้
เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์ก่อนเนอะพี่น้องเดี๋ยวจะ มาถ่ายให้อีกครั้งหนึ่ง
ทำไมถุงนี่มันสั้นจัง
มันไม่สั้นหรอกมันปกตินี่แหละ เพียงแต่ของมันเยอะขึ้น
โอ้โห
นี่จ้า
หนักเยอะ
ลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหมคะ
498บาท ไม่มีครับ
หนูมีคูปอง
498 บาท
พี่พรหนูมีคูปอง
ไม่มีหรอก
471 บาท 25 ตังค์จ้ะ
อ๋อ อันนี้คือตังทอนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คนอยู่ระยองเนาะงวดที่แล้วไปเที่ยวซีเจเดี๋ยวถ่ายคลิปลงคนบอกว่า อยากซื้อของให้โตเตะบอกก็เลยฝากเงินมาให้1,000แต่ไปซื้อของนี่เบิร์ดอยู่491หรือยังน่ะจำบ่ค่อย491 บาทอะก็เหลืออยู่เศษอันนี้ ก็ได้เหลือ500ก็ได้ให้เลยบ่ ก็บ่ได้เอาจักบาทนะ
ซื้ออุปกรณ์เพราะว่าหนูมีอุปกรณ์ไม่ครบโดนครูด่า
อ่า
แล้วต้องไปขอยืมเพื่อนก็เลยซื้ออุปกรณ์ไม่ครบ
กลับก่อนเด้อ